จุดเด่นของหลักสูตรนิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยนะครับข้อสำคัญมากๆเลยหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เป็น by research เน้นการทำวิจัยทำนิพนธ์เพียงเล่มเดียวครับการเรียน coursework ของเราเนี่ยมันจะไม่เป็น coursework นะแต่มันเป็นวิชาเตรียมความพร้อมเพื่อจะดูแลเล่มหัวข้อ process ต่างๆแล้วก็การจัดโครงและการทำรูปเล่มให้สำเร็จและการค้นคว้าตลอดระยะเวลาการเรียนตรงนี้เนี่ยจะเป็นแค่วิชาเตรียมความพร้อมเราจะไม่มีวิชาที่ต้องมานั่งเรียนกันทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์จะไม่มีฮะอันนี้เป็นจุดเด่นมากเพราะประหยัดเวลาอันที่สองหลักสูตรเราเนี่ยเราใช้อาจารย์ระดับศาสตราจารย์เลยครับถ้าพูดถึงหรือเทียบกันในระดับมหาลัยเอกชนเนี่ยผมว่ามหาลัยรังสิตหลักสูตรนิติศาสตร์ปริญญาเอกเนี่ยชั้นนำนะครับเพราะของเรามีศาสตราจารย์อย่างน้อยสองท่านนะฮะที่เข้ามาดูแลทุกๆเล่มเลยครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรามี guideline ในการที่จะเรียนที่เป็นหนังสือชัดเจนมากเลยระเบียบวิธีวิจัยทางกฎหมายให้กับนักศึกษาทุกท่านที่เข้าเรียนนอกจากนั้นเรายังมีวารสารของหลักสูตรเองด้วยครับเป็นวารสารกฎหมายและสังคมรังสิตซึ่งตรงกับนิติศาสตร์นะครับแล้วก็อยู่ในฐาน ที ซี ไอ เรียบร้อยครับสามารถที่จะ publish หรือตีพิมพ์ได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันอยู่ในความดูแลของหลักสูตรเองนอกจากนั้นจุดเด่นที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือค่าใช้จ่ายในการเรียนเนี่ยถ้าเทียบมหาลัยเอกชนแล้วเนี่ยหลักสูตรเราเนี่ยน่าจะถูกที่สุดในประเทศแล้วล่ะครับตอนนี้นะครับในเรื่องของการเรียนระดับปริญญาเอกเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างว่ามันจะต้องสัมพันธ์กับพลวัตของโลกใบนี้ขณะนี้โลกเปลี่ยนไวมากนักกฎหมายต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็ต้องทันโลกถ้าไม่ทันโลกเราไม่สามารถที่จะไปตอบสนองต่อโจทย์ใหญ่ๆของสังคมนี้ได้แล้วก็ในมิติต่างๆของศาสตร์ต่างๆได้เพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยเราจะเรียนใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์นะฮะแล้วก็ได้รับคำแนะนำแล้วก็เปิดกว้างโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ทางอาเซียนก็ดีของ อี ยู ก็ดีนะฮะโดยเฉพาะคณะนิติศาสตร์เราเองเนี่ยหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตเนี่ยเรามี connection กับจีนฮะเรามีความสัมพันธ์กับ China ASEAN Faculty of Law นะฮะกวางสี Mutual University นะครับซึ่งมีความสัมพันธ์มีการแลกเปลี่ยนนะครับสามารถไปศึกษาค้นคว้าอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็พานักศึกษาปริญญาเอกเราเนี่ยไปพบท่านคณบดีไปสัมภาษณ์สำนักงานทนายความที่กวางสีนะครับอะไรพวกนี้หรือที่ National University of Laos นะฮะซึ่งเป็นประเทศใกล้ๆเราเราสามารถแลกเปลี่ยนได้ไปนำเสนอผลงานวิชาการกันนะครับก็ทำต่อเนื่องกันมา สองสาม ปีแล้วก็ทำให้นักศึกษาเนี่ยเห็นโลกกว้างเห็นอาเซียนแล้วก็สืบค้นข้ามประเทศได้ไปเรียนรู้สัมผัสจับต้องกับตัวจริงของจริงทั้งในและต่างประเทศได้ระบบการสืบค้นการค้นคว้าจึงค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์มากที่สุดก็ว่าได้ครับผมผมว่าหลักสูตรของมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้น่าจะพร้อมและมีความยั่งยืนมากที่สุดที่จะทำให้การพัฒนาองค์ความรู้ศักยภาพ แล้วก็คุณวุฒิให้มีด็อกเตอร์นำหน้าชื่อนะครับเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ safe ที่สุดนะครับเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ร่วมกันนะครับผมก็จะดูแลนักศึกษาทุกท่านอย่างเต็มที่ครับ